ผมร่วงหลังคลอดหนักมากแม่แก้ไงก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ค่ะแม่ผมร่วงหลังคลอดเป็นสภาวะปกติที่สามารถเจอได้ในคุณแม่หลังคลอดทุกคนเพราะฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงร่วมกับคุณแม่มีสภาวะเครียดในการดูแลตัวเองและดูแลลูกน้อยเจอว่าผมร่วงหลังคลอดนั้นนะคะสามารถร่วงได้วันละประมาณเกือบสี่ร้อยเส้นและจะเป็นการร่วงนะคะแบบทั่วๆหัวสภาวะผมร่วงหลังคลอดนี้นะคะจะเจอเยอะเมื่อคุณแม่คลอดลูกผ่านมาได้ประมาณ สามถึงหก เดือนและการผมร่วงหลังคลอดนี้นะคะจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปเมื่อลูกของคุณแม่อายุหนึ่งปีแม่ดูแลตัวเองดังนี้เลือกใช้แชมพูที่ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผมหรือว่าผลิตภัณฑ์สำหรับคุณแม่หลังคลอดโดยเฉพาะไปเลยค่ะหลีกเลี่ยงการใช้ความร้อนกับเส้นผมเช่นไดร์เป่าผมแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นการใช้พัดลมเป่าผมให้แห้งหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมียืดดัดย้อมต่างๆกับเส้นผมตัดผมให้สั้นนะคะหลีกเลี่ยงการหวีผมแรงๆแล้วก็หลีกเลี่ยงการรัดผมนะคะที่แน่นตึงมากจนเกินไปสำคัญคือลดความเครียดลงค่ะเพราะว่าความเครียดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้ผมของคุณแม่ค่ะยิ่งร่วงหนักมากส่วนเรื่องอาหารการกินนะคะก็คือเน้นให้กินอาหารให้ครบถ้วนทั้งห้าหมู่นะคะเน้นสารอาหารหลักๆนะคะที่ช่วยบำรุงเส้นผมเช่นกลุ่มของโปรตีนซิงค์ไบโอตินนะคะแล้วก็ธาตุเหล็กค่ะแต่หากคุณแม่นะคะได้ปฏิบัติตัวตามนี้แล้วแล้วเจอว่าผมร่วงหนักมากนะคะร่วงเป็นหย่อมๆนะคะจนสูญเสียความมั่นใจนะคะในกรณีนี้ก็แนะนำให้ไปปรึกษาคุณหมอนะหรือถ้าสมมติว่าเกินกว่าหนึ่งปีไปแล้วนะคะผมก็ยังร่วงหนักมากเลยแบบนี้แม่บัวแนะนำคุณแม่นะคะไปตรวจกับคุณหมอค่ะ